สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมและก็ติดตามนะครับ ผมพบกับผมนะครับชีววิถี เกษตรไทยบ้านคนบ้านนานะครับ วันนี้พา มาชม ผักหวานป่านะครับกำลังออกยอดออกกิ่งกระโดงใหม่นะครับ นี่ครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับ พายุเข้า ผักหวานป่ากำลังออกยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผักหวานป่า ตอนที่เขาออกยอดมันจะงามขนาดไหนนะครับนี่ครับ นี่คือกิ่งกระโดงนะครับผม นี่ออกเต็มเลยครับ โดนน้ำฝนนะครับ ถูกน้ำฝนนะครับ ตก แรงพอสมควรนะครับ ดีใจมากครับ ไม่ต้องมารดน้ำมาให้ปุ๋ยนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ลมเย็นเย็นเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนมาก นะครับ มีโอกาสก็เลยพา มาชมนะครับสวนผักหวานป่าของเรานะครับ มาดูนะครับผักหวานป่า แล้วก็เทคนิคนะครับ การปลูกยังไงให้ได้ ให้ได้ผลนะครับ นะครับ วิธีการปลูกก็มีหลายวิธีนะครับ ผมก็ทดลองนะครับ ทดลองแล้วก็หา ข้อมูลนะครับต่างๆนะ จากเว็บไซต์บ้างนะครับ จากผู้รู้บ้าง จากเพื่อนบ้างนะครับ หรือกลุ่มเกษตรไอดอลนะครับ แล้วก็มา ทำนะครับ มาปฏิบัติดูนะครับ ก็ได้ผลดีนะ โอ้โห กิ่งกระโดงครับผม นี่คือกิ่งกระโดงครับ ออกใหม่เลยครับ ใหญ่มากครับ นะครับ กำลังออกยอดนะครับ เล็กๆ อันนี้เป็นกิ่ง กระโดงที่ออกใหม่จาก ต้นที่ผมขุด จากรากนะครับ ผมขุด แล้วก็ขุดหลุมนะครับ ระหว่างต้นนะครับผม มันก็จะออกนะครับ ถ้ามัน โตแล้วก็มันจะโตเร็วมากครับ เห็นไหมครับ ผักหวานป่านะครับ ถ้าปลูกได้นะครับ มันก็จะตายยากนะครับ เผาก็ยังไม่ตายนะครับ ยิ่งแต่เผาก็ยิ่งแต่งอก นะครับ ฝนตกมานะครับ ยอดกำลังออกเลยครับ เดี๋ยวจะได้ เวลาเก็บนะครับ เอาไป รับประทานแกง นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ผมขุด นะครับ ขุดหลุมนะครับ อันนี้ผมขุดหลุมนะครับ เพื่อใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำนะครับ นะครับ ไปโดนรากนะครับ โดนรากนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นผักหวานอีกต้นหนึ่งนะครับ ไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ ต้นไม้ก็โตแล้วครับ เท่าข้อเท่าข้อมือได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับโหอันนี้ต้นใหญ่แล้วครับ ต้นใหญ่แล้วครับ สมบูรณ์หรือต้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับ อ่านี่คือต้นที่ผมขุดนะครับขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำนะครับเปิดน้ำใส่นะครับ มันก็จะไปโดนรากนะครับมันก็จะงอกขึ้นมานะครับเป็นอีกต้นหนึ่งไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ นะครับถ้าปลูกได้แล้วนะครับ ปลูกได้แล้วเราก็ ขุดโดนราก สับรากนั่นเองนะครับ มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ตายยากนะครับผมนะครับไม่ธรรมดานะครับผักหวานป่า อ่าเห็นไหมครับต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับพอดีฝนตกมานะครับ พอดีนะครับนี่กำลังออกยอด ตัวนี้กิ่งใหญ่มากครับ ตัวนี้สมบูรณ์นะครับ กับผักหวานป่านะครับก็ เป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าเราให้น้ำได้นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ก็ดีแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ก็ดีนะครับผม ออกยอดใหม่นะครับผม มันก็จะออกยอดนะครับ เยอะนะครับออกยอดเยอะมากนะครับ นี่ครับออกยอดแล้วครับอันนี้คือกิ่งกระโดงนะครับออกใหม่เลยนะครับ เราต้องฉีดฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนปุ๋ยหมักนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับให้ ใช้ฮอร์โมนเป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด นะครับ ฉีดพ่นนะครับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ เขาก็จะออกยอดดีมากเลยครับนี่ครับสมบูรณ์ครับผม เนี่ยออกยอดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะครับ อันนี้ก็ โอ้โหนะครับอันนี้คือต้นที่ งอกใหม่นะครับออกใหม่นะครับ นะครับ กิ่งกระโดงครับผมนี่คือกิ่งกระโดงครับ อ่า เป็นกิ่งใหม่นะครับ กิ่งใหญ่เลยนะครับกิ่งกระโดงนะครับผม เทคนิคการปลูกนะครับวิธีการปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับเทคนิคการปลูกอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยทดลองนะครับแล้วก็เคยทำคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ปีก่อนแล้วนะครับผม การปลูก แบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับว่าเป็นยังไง นะครับว่าต้นมันจะสมบูรณ์ไหมนะครับ มันจะ โตไหมนะครับมันจะได้ผลไหมนะครับผมปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับ นะครับต้นสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกเฉยๆนะครับ เราต้องดูแลนะครับให้น้ำนะครับให้ได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้น้ำ ช่วงหน้าแล้งนะครับให้ได้ ครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็สำคัญนะครับเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับผม ครับ ต้องลองต้องทำนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นต้นที่ปลูกจากเมล็ดนะครับ ไม่ใช่จากกิ่งตอนนะครับผมปลูกจากเมล็ด นะครับทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับใหญ่แล้วครับนะครับผมไว้สูงนะครับไว้สูงครับ จะกะเอาไว้ขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอน อ่า ตอนกิ่งผักหวานป่า เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคการตอนกิ่งผักหวานป่าให้ได้ผลแล้วก็ให้ออกรากเยอะนะครับ ถ้ารากเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ในการ โต หรือว่างอก ใหญ่ จะดีนะครับถ้ารากออกเยอะๆนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการตอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นผักหวานป่าที่ผมขุด การปลูกนะครับการปลูกโดยไม่ต้องขุดหลุมนะครับ นะครับนี่คือต้นผักหวานป่าที่ผมปลูกแล้ว ไม่ต้องขุดหลุมนะครับ นะครับคือถมเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับโคนเขาจะใหญ่ นี่ครับ นะครับผมก็จะเอาต้นต้นพันธุ์นะครับจากถุง มาวางนะครับแล้วก็ใช้ ดินนะครับ ดินแล้วก็ปุ๋ยหมัก ถมเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือมันออกกำลังออกกิ่งกระโดงใหม่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ผมปลูกอยู่ประมาณสองต้นนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับนี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับมันจะเห็นโคนต้น โคนต้นจะใหญ่มากนะครับ เป็นเทคนิคอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมทดลองดูนะครับก็ได้ผลนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ อ่าปุ๋ยนะครับอันนี้เห็นขาวๆนี่เป็นเปลือกไข่ไก่นะครับ ที่ขอจากแม่ค้านะครับแม่ค้าอาหารตามสั่ง เขาจะทิ้งแล้วก็ไปขอเขานะครับ มาผสมกับปุ๋ยคอกนะครับก็สำคัญนะครับ อ่ามันก็จะโตนะครับ บางทีเราคิดว่าเราปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับ มันจะ ไม่โตว่าตายนะครับนะครับไม่ใช่นะครับผมลองแล้วครับใช้ได้ครับ นะครับ อันนี้ปลูกจากเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ นี่ครับ เป็นผักหวานป่าที่ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูเลยครับผมนี่ครับผม นี่ครับมันก็จะเห็นโคนนะครับโคนมันก็จะใหญ่ นะครับโคนจะใหญ่ เพราะว่า ดินหน้าดินมัน ชะล้างไปนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยแล้วครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะใส่ปุ๋ยนะครับเราก็เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยหมักเอา เศษใบไม้นะครับใบหญ้าแล้วก็กิ่งไม้นะครับผุๆมาใส่นะครับมาถมถมเลยครับ เดี๋ยวเขาจะยุบยุบลงเองนะครับอันนี้คือเนี่ยโคนใหญ่นะครับอันนี้คือมันต้นมันสมบูรณ์นะครับ นะครับใหญ่มากครับผมเห็นไหมครับ กิ่งกระโดงออกมาแล้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมเคยปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับ นี่ครับโอ้โห เห็นแล้วก็จะตกใจครับ อ่า ครับ สังเกตง่ายๆคือโคนเขาจะใหญ่นะครับผม อันนี้คือ พอโคนมันใหญ่นะครับ มันก็จะออกกิ่งกระโดงใหม่มาอีกต้นหนึ่งครับนี่ครับใหญ่มากครับ นี่ครับสมบูรณ์มากครับอันนี้คือผมปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับ นะครับ ปลูกได้ครับปลูกได้ดีนะครับผม นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะเอาปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ มาใส่ถมโคนเลยครับในโคนมันจะใหญ่ใช่ไหมครับ พอดินมันจะทรุดนะครับทรุดลงทรุดลงทรุดลงนะครับ หน้าดินมันจะชะล้างไปเรื่อยๆนะครับพอฝนตกรดน้ำนะครับมันก็จะชะล้างนะครับมันก็จะมองเห็นโคนเห็นไหมครับ นะครับเห็นโคนเลยครับนี่ ขุดดูได้เลยครับ โคนใหญ่มากนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะมีกิ่งกระโดงออกมาแบบนี้นะครับ นะครับนี่ครับผม ปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับปลูกได้ครับ เทคนิคตัวนี้นะครับปลูกได้เลยนะครับไม่กอกนี่ก็ออกกิ่งกระโดงใหม่แล้วครับนี่ ออกกิ่งกระโดงใหม่นะครับ แปลว่าเขาสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะโตนะครับ แล้วไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอให้ตอน ที่ผมปลูกนะครับช่วง ปี ก่อนปีนี้นะครับปีที่แล้วนะครับ ปีสองปีประมาณนี้นะครับ เป็นต้นที่ผม ทำคลิปวิดีโอนะครับวิธีการปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับนี่มาดูง่ายๆเลยครับ อันนี้คือต้นจริงๆเลยนะครับที่ทดลองทำดูนะครับ ปีก่อนๆนะครับ นี่ครับ ถ้ามันสมบูรณ์นะครับมันก็จะออกกิ่งมาทันทีเลยครับ เห็นไหมครับออกกิ่งกระโดงใหม่เลยครับสมบูรณ์นะครับนี่กับโคนใหญ่นะครับนี่อันนี้คือคือหน้าดินนะครับที่ผม ได้ถมนะครับ มันก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็จะหาปุ๋ยคอกนะครับมาถม ถมไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆนะครับถมไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บอ่าถ้าถ้า มันโตเต็มที่นะครับมันก็จะมีกิ่งกระโดงออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือสมบูรณ์แล้วนะครับสมบูรณ์พร้อมที่จะโตนะครับ ไม่ตายครับ เป็นเทคนิคตัวหนึ่งนะครับ มาติดตามผลงานนะครับการปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุม ปลูกผักหวานป่า ให้โตนะครับแล้วก็ให้เป็นนะครับให้ได้ผลนะครับผม นะครับโคนมันก็จะใหญ่นะครับโคนจะใหญ่ คือมันจะมองเห็นโคนนั่นเองนะครับถ้าถ้าปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับ ที่สำคัญก็คือ การให้น้ำนะครับ ต้องให้น้ำให้ได้นะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับผม ช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าฝนไม่ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าว่าฝนไม่ตกเลยเราก็ต้องมาให้น้ำนะครับ นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ทุกปีนะครับปีละสองครั้งนะครับ ก่อนฝนนะครับ แล้วก็ ช่วงหน้าแล้งนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยสองครั้งนะครับ ก็ดีนะครับมันก็จะโตนะครับแล้วก็จะรอดนะครับ ที่ใครอยากปลูก ผักหวานป่าให้ได้นะครับ ปลูกได้ครับผม แล้วก็ไม่ตายด้วยครับ สวยด้วยครับนี่ นะครับ นะครับ โอ้นี่มองเห็นรากเลยครับนี่ นะเห็นรากเลยครับนี่เห็นรากเลยครับ นี่รากผักหวานป่านะครับเห็นไหมครับ ครับ ออกจากโคนต้นเลยครับผมเดี๋ยวเรามาถมนะครับเดี๋ยวรากตัวนี้มันถ้ารากตัวนี้มันขาดนะครับมันก็จะงอกอีกต้นหนึ่งนะครับ ถมไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราเราก็จะเอาปุ๋ยมาเพิ่มนะครับ มาใส่เพิ่มนะครับ นะครับอันนี้เป็นเปลือกไข่ไก่นะครับ บำรุงต้นนะครับเป็นอย่างดี ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับเศษใบไม้เศษฟางนะครับช่วงหน้าแล้งจะเอาฟางมาคลุมด้วยนะครับเพื่อป้องกันความชื้นนะครับช่วงหน้าแล้งอย่าให้เหี่ยวนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับ ผักหวานป่าก็จะโตต่อเนื่องได้นะครับ ผลงานนะครับผลงาน ดีๆนะครับการปลูกผักหวานป่า โดยไม่ต้องขุดหลุมนะครับปลูกได้ครับ นี่ครับมองเห็นรากด้วยครับนี่ เห็นรากชัดเจนเลยครับของจริงครับเสียงจริงนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ การปลูกผักหวานป่าให้ได้นะครับ ลองดูครับผม ได้ผลแน่นอนครับไม่ตายด้วยครับ เทคนิคดีๆนะครับจากชีววิถี เกษตรพอเพียงนะครับ วิถีเกษตรไทยบ้านคนบ้านนานะครับ ลองทำดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วงนี้ก็ จะมาทำคลิป วิดีโอดีๆนะครับให้ดูนะครับแล้วก็ให้ติดให้ ท่านที่ สนใจนะครับ ติดตามนะครับ พบกันใหม่นะครับกับชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับ วิถีไทยบ้านคนบ้านนานะครับ สวัสดีครับผม